เยอะมากวันนี้ <laughs> อันนี้คือเป็นคลิป haul นะครับทุกคน ล่าสุดเราทำไปก็ตอนที่ไปเกาหลีก็ประมาณครบ สอง เดือนพอดี เรามา haul กันอีกรอบ แล้วเราก็จะอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับว่า สอง เดือนที่ผ่านมาผมซื้ออะไรมาบ้างนะ เยอะมาก แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นของชิ้นใหญ่ๆ อย่าง Bespoke Suit Assisi ก็มาแล้ว เดี๋ยวเอามาแนว Unbox ให้ดูแล้วกัน เพราะว่าคลิปที่เป็นรีวิวเนี่ย เราเป็นเหมือนรีวิวว่าใส่จริงแล้วเป็นยังไง matching จริงแล้วเป็นยังไง คลิปนี้ก็จะเป็นแนวเปิดถุงแล้วก็ดูพวกไม้แขวนอะไรเงี้ยเนาะว่าเขาให้มาเป็นแบบไหนนะครับทุกคน โอเค อย่างแรกที่เราจะเริ่มกันในวันนี้ เราก็เลือกไม่ค่อยถูกกันนะ <laughs> ของเยอะมากนะทุกคน เอาเป็นของที่ไม่ใช่เครื่องแต่งกายก่อนละกัน ผมอยากทำมาอัปเดตให้ทุกคนดูด้วยว่าอย่างผมชงกาแฟเนี่ย ผมไปได้ไอ้เครื่องนี้มาใหม่ จริงๆมันก็ไม่ได้ใหม่มากนะทุกคน อันนี้มันชื่อว่า Aeropress GO นะครับ มันจะเป็นเครื่องชงกาแฟแบบ Aeropress เนี่ย แล้วมันก็ต้องใช้ฟิลเตอร์ของมัน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยหน้าตามันจะเป็นเหมือนกระบอกกระบอก เราก็บดกาแฟใส่ลงไป แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ แล้วก็มันจะเป็น อันนี้เรายังไม่ได้แกะเลยเนี่ย เราแกะไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะ ยังไม่เคยใช้เลยอันเนี้ย ว้าว อ๋อ มางี้แปลว่าเครื่องมันนิดเดียวอะดิ อ้าว ให้ฟิลเตอร์มาด้วย แล้วเราก็ซื้อฟิลเตอร์มาอีกอันหนึ่ง ใช้ไปยาวๆด้วย สามร้อยห้าสิบ ผมซื้อมาเพิ่มอีก สามร้อยห้าสิบ โอเค ไม่น่าจะต้องตุนละ แล้วก็ตัวเครื่องนี้มันเป็นอย่างนี้ ก็มีฟิลเตอร์ข้างในนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวกด ยังไม่เซียนนะทุกคน อ่า นี่จะประมาณนี้ เนี่ย เอาเป็นว่าหน้าตามันประมาณนี้ทุกคน ถ้าชงแล้วเดี๋ยวก็มาอัปเดตแล้วกันนะทุกคน Aeropress GO อ่า ปิดกลับเข้าไป อย่างที่สองที่ไม่ใช่เสื้อผ้าก็คือผมไปได้กล้องตัวนี้มาทุกคน นี่เป็น Ricoh GR สาม เอ็กซ์ นะครับทุกคน เน้นเอาไว้ถ่ายภาพ จริงๆมันเป็นกล้องสาย street แหละทุกคน เวลาผมไปเที่ยวแบบไปเที่ยวคาเฟ่ เที่ยวเดินเล่น กินข้าวอะไรเงี้ย เราก็จะพกอันนี้ติดตัวไปด้วย ไอตัวเนี้ยมันระยะ สี่สิบ เพราะฉะนั้นมันก็จะ crop เข้ามาหน่อย มันก็จะเหมาะกับพวก portrait หรือว่าเวลาเราแบบได้เสื้อผ้าอะไรมาใหม่แล้วอยากถ่ายให้ทุกคนดูไง แล้วผมก็แอบไปซื้อไอ้นี่มาด้วย มีเป็นที่วางแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราถือเนี่ยเราก็จะมีที่ที่ให้พักนิ้วมือแบบนี้มันก็จะง่ายหน่อย กล้องมันก็ไวดีนะครับ เปิดปิดไว เวลาจะถ่ายมันเป็นสาย street นะเนาะ ถ่าย snap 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 ไวๆ แล้วก็รูปที่ได้ก็เก็บแสงเก็บสีดี เพราะว่ามันเป็นเซนเซอร์มันเป็น เอ พี เอส ซี เนาะตัวนี้ ผมที่ผมชอบคือมันจะมีพวกฟิลเตอร์ที่มันเป็นมันเป็น simulation เราเลือกเป็น positive film อะไรเงี้ย สีมันก็จะออกมาแนวฟิล์มฟิล์ม เดี๋ยวผมลองขึ้นรูปให้ดู จี อาร์ สาม เอ็กซ์ ก็เท่าที่ใช้มาก็ happy นะ บางมุมอาจจะแบบแคบไปนิด ถ้าเกิดว่ามีพื้นที่ถ่าย street ถ่ายบนถนนสวยดีนะครับ มีพื้นที่ก็คือจะได้รูปสวยเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าถ่าย street อะผมก็รู้สึกว่า ยี่สิบแปด บางทีมันก็ค่อนข้างกว้าง มันเน้น framing ให้มันแคบเข้ามา มันก็รู้สึกว่าเราจัดพวกคอมพง compose อะไรได้ง่ายขึ้นเนาะ อันนี้เป็นอย่างที่สองที่ได้มานะครับ ต่อไปเราจะเริ่มมาเป็นโหมดของเสื้อผ้ากันบ้างแล้ว อ่า เราเริ่มจาก อ่า accessory ก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็น Pocket Square ของยี่ห้อ Drake's นะครับ ก็ได้มาจาก Decorum เนี่ยแหละ ก็คือผมเนี่ยไปรับสูท แล้วผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะผืนนี้มันน่าจะเข้ากับสูทเราดีนะครับ ก็เลยเลือกมาด้วย นี่ อันนี้มันเป็น cotton silk ก็คือมันก็จะมีความยับยับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น silk อย่างเดียวเนี่ย มันก็จะมีความเงากว่านี้ แต่อันนี้ค่อนข้างโปร่งแสงนะทุกคน แล้วผมก็รู้สึกว่าลายมันเท่ดีนะครับ เป็นมีลายเสือแล้วก็มีลายดอกไม้นิดๆหน่อยๆ เออ มันค่อนข้างโปร่งอ่ะทุกคน พับแบบนี้น่าจะเห็นชัดขึ้น มันจะเห็นเป็นลายที่มันเป็นแบบก็สวยดีครับ ได้มาจาก Decorum ส่วนอีกอันนึงนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ใหม่ที่เขาเพิ่งมาที่ร้าน Refinement นะนะทุกคน ชื่อว่า Vanda นะครับ หรือว่าใน ไอ จี Vanda Fine Clothing เป็นเนคไทนี่แหละ สวยดีเหมือนกัน อันนี้ชอบชอบ texture เป็นการส่วนตัวนะครับ texture แบบ silk นิดๆ หรือพวกชันตุงอะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มัน composition มันเป็นอะไร อันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าสีมันแปลกดี มันเป็นสีแบบออกไปทางโทนเขียวน้ำตาลที่เรายังไม่มีผมมาดูไทที่บ้านเนี่ยผมรู้สึกผมมีแต่สีน้ำเงินเยอะ อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ผมรู้สึกว่า เอ๊ะก็สวยดีนะครับ แล้วก็แปลกดี และอีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยไอการที่มันโฟเยอะๆแบบนี้เนี่ยหนึ่งมันก็อาจจะราคาสูงขึ้น อันนี้ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ เทคนิคอันนี้ก็คือเป็นเป็นการสอยมือเหมือนกัน เย็บมือมันก็จะเป็นขอบแบบปูดๆเป็นแท่งๆแบบนี้ มันทำให้ไทมันดูไม่ไม่แบนแล้วมันก็ไม่แข็งทื่อนะทุกคน พอเรามองจากด้านหน้าเราจะมีความแบบไม่ได้เป๊ะมาก เป็นงานมือโค้งๆหยักๆเล็กๆ แล้วก็มีปลายแบบบิดๆเบี้ยวๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ย มันให้ความรู้สึกแบบว่า casual ขึ้นหน่อย ผมว่าสวยดีนะครับ ส่วน detail เล็กๆน้อยๆของแบรนด์นี้นะครับ ก็มีมีตัวหนอนอยู่ข้างหลังนะครับ มีตัวหนอนตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ถ้าทุกคนเปิดออกมาตรงเนี้ย ทุกคนจะเห็นว่ามันมีเส้นเชือกข้างในเส้นหนึ่งเล็กๆ อันเนี้ยคือผมไปซื้อกับที่ร้าน Refinement แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วแบรนด์เนี้ยเขาคิดถึงการใช้งานแบบนานๆ คือพอใช้ใช้ไปแล้วรูดแล้วรูดมันอาจจะแบบเกิดการดึงกันอยู่ มันจะเป็นเส้นมันมันจะย่นแล้วมันจะเสียรูปใช่ปะเขาบอกว่าให้ดึงไอ้เชือกเส้นเมื่อกี้ดึงแล้วมันจะกลับมาตรง โอ้ detail แบบ Amazing ดีนะ เดี๋ยวลองใช้ไปดูแล้วก็ดูว่าพอดึงแล้วมันจะกลับมาหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวผมลองให้ อันนี้ก็เป็นเส้นที่ได้มาจาก Refinement ทุกคน ส่วนอันต่อไปนะครับเป็นเสื้อยืดอันนี้ก็ได้มาพร้อมกันอ่า Refinement เหมือนกันนะครับของ Chad Prom นะครับเป็น Pocket Tee สองพัน สองร้อยห้าสิบ ผ้าดีเหมือนกัน ผมรู้สึกผ้ามันไม่ค่อยยับ อันเนี้ยผมชอบ detail ตรงที่เป็นกระเป๋าตรงนี้ คือเขาทำเลียนแบบเหมือนพวกกระเป๋าแจ็คเก็ตอะทุกคน แล้วมาใส่อยู่ในเสื้อยืด detail มันก็จะเป็น detail ของ pick stitching หรือว่าพวกการดำน้ำอย่างเงี้ยนะครับ ของแจ็คเก็ตก็ผสมผสานเอามาใส่ในเสื้อยืด ผมว่าเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่เท่ดีนะครับ สวยดีนะครับ สีออกขาว off-white นิดๆ อ่ะโอเคครับทุกคนชิ้นต่อไปนะครับ เป็นกระเป๋า tote นะครับ อันนี้เขาส่งมาให้ Maison Kitsune นะครับ ก็หลายคนน่าจะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วแหละ โลโก้เป็นจิ้งจอกนะครับทุกคน มีกระเป๋าแล้วก็มีเสื้อโปโลก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี detail ไอ้โลโก้หัวจิ้งจอกอยู่ตรงอกซ้ายเนี่ยครับ ผ้าก็ใส่สบายดีนะครับ เป็น cotton piqué แบบรูใหญ่นิดๆ แล้วก็ระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็รู้สึกว่าเอาไว้ใส่ชิลๆวันหยุดอะไรเงี้ย ดีเลยนะครับ detail ต่างๆก็สวยนะครับ ส่วน tote bag เนี่ยมันเป็นความยาวของสายที่แบบผมชอบ มันจะไม่ติดเวลาเราแบบใช้มือเดียว แล้วศอกมันผ่านเข้ามาได้เลยอ่ะ เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันกำลังดีนะครับ แล้วมันก็จุของได้เยอะดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครกำลังหา tote bag ที่แบบชิลๆเป็นสีครีมอะไรเงี้ยก็ดีนะครับใบนี้แล้วก็ข้างในก็มีช่องใส่ของอยู่อีกหนึ่งใบนะครับ ก็เอาไว้ใส่ของจุกจิกเล็กๆได้นะครับ แยกกัน ก็มีสองช่องช่องใหญ่เลยกับช่องเล็กอันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ tote bag พอพูดถึงเรื่องกระเป๋าเนี่ย เอ้ยผมนึกได้ พอพูดถึงเรื่องกระเป๋าผมมีอีกหนึ่งใบที่ผมเพิ่งได้มา เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ นี่พอพูดถึงกระเป๋านะ ผมก็นึกได้ว่าผมได้มาอีกหนึ่งใบนะครับ อันนี้ของยี่ห้อ Orta นะ Lavorato a mano ก็แปลว่า made by hand นะครับภาษาอิตาเลียน กระเป๋าเป็นเป็น card holder แหละ สีมันเป็นเหลืองแบบนวลๆ แล้วก็ detail ก็คือเป็นเย็บมืออะไรเงี้ยขอบขอบเปิดออกมาก็ เนี่ย ผมก็ใส่บัตรใส่อะไรอยู่ข้างใน ก็มีช่องเดียวเลยนะครับ เป็นประมาณนี้ ถ้าให้ผมกะก็น่าจะใส่บัตรได้ประมาณหกถึงแปดแน่นๆ ใส่ใบเสร็จใส่เงินสดนิดหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิด สองพัน กว่าบาท ได้มาจากเดคอลัมเนี่ยแหละ วันเดียวกับที่ไปซื้อ Pocket Square กับรับสูทเนี่ย เห็นแล้วก็ชอบก็เลยซื้อมานะครับทุกคน นี่ อันนี้ Orta ต่อไปนะครับ เป็น ชิ้นนี้ทุกคนน่าจะอยากดู ฮือฮามากเลยนะใน Facebook Page ผมอะคือพอลงไปปุ๊บคนแชร์เยอะมากเลยอะมันเป็น Vans รุ่นที่เขาไปทำกับแบรนด์ Museum of Peace and Quiet ก็จะบอกว่าสีกล่องอะไรเนี่ย คือหรูหรามากเลยอะทุกคนเนี่ยดูนี่ทำแล้วก็จะมีเป็นแบบตรงเนี้ยนะ ข้างล่างก็จะเป็นตา Vans ที่มันเป็นแบบเงาเงาแบบแทบจะไม่เห็นเลยอะด้านนี้ก็เขียน MoPQ Museum of Peace and Quiet อีกด้านหนึ่งเป็นตา Peace แล้วที่ผมชอบคืออะไรรู้ป่ะ ด้านหลังทุกคน คือมันแทบจะมองไม่เห็นเลยอะแต่ว่ามันเป็น sizing ของ Vans เห็นไหมมันแวบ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 มันเงาเงาเล็กๆอะโคตรเนียนตาเรียบหรูแบบมินิมอลสุดๆอะอันนี้เป็นรุ่นที่ชื่อว่า โอ จี Authentic นะครับเขาใช้สีว่า Marshmallow ใส่ตรงไซส์ครับผม แปดจุดห้า อันนี้มันเป็น collab กับ Vans ที่มันเป็น Vault by Vans ซึ่ง Vans Vault เนี่ยมันเป็น line premium ของ Vans พวกวัสดุต่างๆ แล้วก็พวก material ต่างๆ เนี่ยเขาก็จะใช้แบบ premium นะครับ สวย สวยเลยคู่เนี้ย ผมได้มาจากร้านซีวิไลนะครับ ที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีนะครับ อันนี้แอบใส่ไปแล้วหนึ่งครั้ง สีคือแบบดีมาก แล้วก็มีถุงผ้านะครับ ถุงผ้าก็เป็นเชือกสีเขียว แล้วก็เขียนว่า Peace and Quiet นะครับ อันนี้ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ ไม่ไม่ค่อยเห็น Vans สีสีครีมแบบนี้เนาะ แล้วก็อันเนี้ยรู้สึกว่ามันมินิมอล มันครีม แล้วมันมีความที่ยังเป็นแบรนด์ Peace and Quiet อยู่ก็คือมันขอบเขียวอย่างเงี้ย เชือกก็เป็นเชือกแว็กซ์ก็ควรจะ feel ได้ว่ามันเป็นแบบมีความแข็งแข็งเงาเงาหน่อยอย่างเงี้ย โลโก้ข้างหลังก็สีเขียว ข้างในเนี้ยก็จะมีเขียนอยู่ว่า Peace and Quiet กับ Vans Original พื้นก็เขียว โคตรเท่ คุมโทนช่วงนี้สีเขียวเหนียวซับก็โดนเหนียวซับไปจุกๆทุกคน ใครสนใจลองไปดูที่ศิวิไลผมไม่แน่ใจว่าหมดยังเพราะมันเป็นรุ่น limited นิดนึง collab อะโอเคครับ จบคู่นี้ มีคนแบบลงรูปไปคนบอกว่าอยากดูรีวิวนี่ทำให้ดูแล้วนะครับ เป็นรีวิวแบบง่ายๆแล้วกันนะทุกคน อีกคู่หนึ่งก็เขาส่งมาให้นะครับนี่ Sperry Gold Cup Collection จริงๆแล้ว Gold Cup เนี่ย line premium ของเขาแหละ อารมณ์คล้ายๆ สมมติ Vans ก็ Vans Vault ใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอ่า Sperry เนี่ยก็คือ Gold Cup Material ที่แบบดีขึ้น นุ่มขึ้น พื้นก็คือแบบนุ่มลืมอ่ะทุกคน เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเคยใส่รุ่นปกติ แล้วมาเทียบกับรุ่น Gold Cup อ่ะ จะบอกว่า Gold Cup อ่ะ นุ่มกว่าแบบผมว่ามีสองเท่าอ่ะ อันนี้เป็นสีที่เขาเรียกว่า Glove Tan ตาไก่เป็นสีทองนะครับ แล้วก็เชือกก็เป็นสีเดียวกับหนัง เป็นสี เป็นสีแทน ซึ่งผมรู้สึกว่าสีแบบนี้จริงๆใส่ซัมเมอร์ดีนะ ใส่กับสูทหรือใส่กางเกง ขาสั้นวันที่เราอยากเน้นความสบายเนาะ พวกเนี้ยมันแบบกึ่งกึ่ง sneaker แล้วอะ boat shoe มันแบบให้ feel แบบ casual ขึ้นมา มันก็จะได้ look ที่ต่างออกไปนะครับ ก็ใครอยากได้ลองไปดูได้นะ สวยสวยสวย Gold Cup เชียร์เลย อ่ะ ต่อไปรองเท้าคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ เคยทำรีวิวไปแล้ว สองสาม คลิปที่แล้วนะทุกคน อันนี้เป็น Edward Green Popero อยากเอามาพูดให้ฟังอีกรอบ เพราะว่าเป็นการรีวิวการใช้จริงว่าใส่สบายจริงๆทุกคน ผมบอกว่ามันสบายคนละแบบกับโบดวง แต่คลิปนี้พูดเลยสบายกว่าเยอะ <laughs> สบายกว่าแบบแตกต่างอะ่ะ คือโบดวงมันจะเป็น feel แบบมีความนุ่มๆข้างในรองเท้า แต่ว่าไอเนี่ยมันเป็น feel แบบพื้นจะแบบไม่ได้นุ่มเท่าโบดวง มันจะแบนๆ แต่ว่าข้างบนน่ะมันฟิตดีมาก มันเหมือนมันแนบไปกับเท้าเรา แล้วพื้นน่ะมันมั่นคงอ่ะ เดินแล้วมันมั่นคงกว่า แล้วมันก็ในระยะยาวไม่กัดด้วย เนี่ยโบดวงยังมีกัดนะ ผมใส่โบดวงสองคู่ ก็รู้สึกว่ามันก็กัดสองคู่อ่ะ คือขอบข้างหลังมันจะแข็งกว่าหน่อย อันเนี้ยมันเป็นแบบไม่กัดเลย แล้วก็พื้นต่ำกว่า พื้นมันจะประมาณ เซนนิดๆอ่ะแล้วมันทำให้เวลาพอเราใส่นานๆใส่เดินนานๆก็ก็รู้สึกว่าเออมันไม่เมื่อยเท่าเนาะผมใส่แล้วผมชอบกว่าผมรู้สึกมันสบายกว่า อันนี้เป็น อี จี Popero นะครับ ต่อไปเป็นแจ็คเก็ตเริ่มจะเป็นเริ่มชิ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคนเดี๋ยวเอามาให้ดู นี่ทุกคน Assisi Bespoke นี่คือถุงเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าถุงไม่ได้หรูหรามาก ถุงเป็นเหมือนผ้าสูทที่แบบโอเค เนื้อดีแล้วก็เป็นเกรดดี ถ้าภาษาไทยเขาเรียกผ้าสปันบอลอะสีขาวก็คือเป็นถุงสูทแบบคุณภาพโอเคเลยดีเลย แต่ว่าไม่ได้เป็นผ้าหนาๆ อารมณ์แบบ B N Tailor หรือ Refinement แบบนั้นนะ ก็มีที่ให้แขวนไม้แขวนข้างบน ถือออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยครับส่วนตัวสูทเนี่ยเขาก็ให้มากับไม้แขวนเป็นไม้แขวนแบบกำมะหยี่แบบสวยเลยนะครับ Mainetti ก็เป็นยี่ห้อไม้แขวนของอิตาลีนะครับ มันจะมี detail อยู่ตรงนี้เขียนว่า made in Italy สวยงาม ส่วนสูทก็น่าจะไปตามดูกันได้ในในในคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ผมรีวิวเรื่องสูท detail ต่างๆก็happy ชอบแล้วก็ใส่ออกมาสวยนะครับ เป็นผ้า Crispaire ของ Holland and Sherry นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากไปตัดตามก็ลองไปตัดดูกันได้นะ รู้สึกว่าเขาจะมีtrunk show ใหม่ทีช่วงเดือนสิงหานะทุกคนก็ผมตัดแล้วผม happy อ่าทุกคนคั่นด้วยอันนี้อีกหน่อย อันนี้ก็คือตั้งแต่วันที่เราไปถ่ายกันที่ร้าน Diplomat อะทุกคน แล้วเขาบอกว่าเขาเป็น collab ตอนนี้ collab เขาออกมาแล้ว ผมก็ไปซื้อมาแล้วเรียบร้อย สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็น knit polo เป็นคอวีแล้วก็มี detail ของกระเป๋าอันหนึงตรงนี้เขาทำร่วมกับแบรนด์ Official Beau นะครับ ลองไปดูก็ได้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ที่ผมก็ติดตามอยู่ Official Beau นะครับ กับ Diplomat ทำร่วมกันใส่ออกมา fitting ก็คือสวยเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็ใครชอบ knit polo ก็ไปตามกันได้นะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็คือผมได้มาจากแบรนด์ JBB ก็เป็นแบรนด์ที่เราใส่บ่อยมากๆอยู่แล้วนะทุกคน ทุกวันนี้ก็ยังใส่บ่อยมากๆอยู่ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเลือกพวกวัสดุหรือ material เนี่ยได้ดีนะครับ อันนี้เป็นกางเกงรุ่นใหม่ของเขานะครับ ที่ที่ก็เป็นผมใส่เป็นเอวสูงเนี่ยแหละ แล้วก็แต่อาจจะไม่ได้สูงมากเมื่อเทียบกับพวก Echizenya หรือว่าแบรนด์อื่นๆนะนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมก็ใส่สูงได้นะครับ แบรนด์นี้ JBB จะมี detail ตรงนี้เป็นกระดุมที่ถ้าเกิดว่าทุกคนแบบว่าเอวหลวมไปนิดอะไรเงี้ย เราก็จะสามารถถอดแล้วก็ติดอย่างนี้ได้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น detail เป็นยางยืดกางเกงเราก็จะแน่นขึ้นมานิดนึงนะครับ คือมันเป็นผ้า cotton linen ทุกคนเนี่ยซึ่ง cotton linen เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนมองใกล้ๆในตัวผ้า ทุกคนจะเห็นเป็นเหมือนเป็นเส้นๆริ้วๆ เป็นเหมือนเป็นแบบมีความ texture เล็กๆเบาๆ ผมว่ามันสวยดีแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ระบายอากาศได้ดีกว่า cotton ร้อยด้วย cotton linen ก็มีผสมลินินนิดหน่อยมันก็ใส่สบายขึ้นมานิดหน่อยในอากาศบ้านเราอะนะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งสิ่งที่ผมชอบนะ ก็สามสี ivory สี navy แล้วก็สีดำนะครับ ใครชอบสีไหนก็ลองไปเลือกได้ของมันต้องมี ว่าเรารู้สึกว่าไอ้กางเกงแนวนี้เราได้ใส่บ่อยอยู่แล้วแล้วเอาจริงๆแล้วกางเกงผมว่ามันก็ค่อนข้างเป็นเหมือน key item ในลุคต่างๆเนาะถ้าเกิดว่าอยากได้ลุคที่มันเรียบร้อย tailor นิดๆก็กางเกงก็สำคัญนะไม่ว่าใส่กับเสื้อยืดหรือใส่กับอะไรกางเกงมันก็ทำให้ลุคเราอะดูแบบ complete ได้นะครับเดี๋ยวผมหยิบก่อน สูทกับแจ็คเก็ตเยอะมากนะครับปกติแล้วจะมีแค่หนึ่งตัวแต่วันนี้เรามีหลายตัวเลยอันนี้เป็นของ United Arrows and Sons นะครับก็วันที่ผมถ่ายคลิปนั่นแหละผมใส่แล้วผมก็ชอบผมก็เลยโดนไปนะครับสีเขียวอีกแล้วนะครับสี olive ใส่กับ Vans น่าจะสวยเนาะ เท่เลยผมรู้สึกว่ามีสูทที่เป็นแบบว่าไม่ได้ sartorial จ๋าไม่ได้โครงสร้างแบบเป๊ะปังวังเวอร์จ๋าเอาไว้ใส่ casual บ้างก็ได้รู้สึกว่าผมเลือกเป็น oversize นิดๆเอาไว้ใส่ลำลองก็ดีนะครับมีสูทที่เป็นแบบ casual บ้างลังดุมก็เป็นลังดุมแบบสูท ready to wear เลยนะไอ้นี่ก็เป็นแบบมี flap เราชอบในความที่เอ้ยพอเราใส่ออกมาแล้วลุคมันได้อะเราก็เลยโดนมาทุกคนถุงมันจะเป็นแบบคล้ายๆกับ Assisi ก็คือไม่ได้มี detail อะไรมากมายนะเป็นถุงสีดำเป็นสูทมาแบบนี้ โอเคชิ้นสุดท้ายเพิ่งได้มาล่าสุดแล้วก็เพิ่งแกะป้ายไปเมื่อกี้ก็คืออันนี้ทุกคนจะบอกว่า โดนอีกแล้ว B and Tailor ทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนดูคลิป haul เกาหลีผมอะตัวสีเหลืองตัวนั้นอะเป็นซาฟารีคือจริงๆ สาเหตุที่ผมไปที่ร้าน B and Tailor ที่เกาหลีเนี่ย คือผมอะอยากได้ S Jacket คือตัวนี้ แต่ว่าเขาไม่มีไซส์ที่พร้อมขายที่นู่น ล่าสุดอะ Refinement เขาเอาเข้ามา แล้วก็เป็นรุ่นที่เขาทำร่วมกันกับ B and Tailor ก็คือเหมือนดีไซน์ร่วมกันเลือก material เลือกผ้าอะไรเงี้ยเป็น S Jacket แบบที่ผมอยากได้ตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็เป็นผ้าลินิน อันนี้สี ivory ทุกคน คือ S Jacket เนี่ยมันจะต่างกับ Safari อยู่หน่อยก็คือไม่มีกระเป๋า แล้วก็เป็นกระเป๋าล้วงข้างหน้าแบบนี้ detail ข้างในก็คล้ายๆกับตัวสีเหลืองของผมเลยนะครับ ก็คือจะมีสายดึงให้มันดูแบบมีเอวนิดนึงตรงนี้ผมชอบตรงนี้สวยดีนะครับ แล้วก็ทำให้ดู casual ขึ้นหน่อยนะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเขียนอยู่ว่าเขาใช้ผ้า Irish Linen ของ Brand Magnus นะครับก็เป็นยี่ห้อผ้า Irish Linen ที่เป็นเกรดดีแล้วก็น้ำหนักดีสวยเลย ไม้แขวนก็ได้เป็น B and Tailor มานะครับ เหมือนกับตัวสีเหลืองเลยนะครับ ส่วนถุงนะครับก็มันจะเป็นแบบผ้าล่มหนาๆนิดนึงนะ เดี๋ยวผมพับให้ดู พับเข้าไป อันนี้มันก็จะสอดเข้าไปข้างในแบบนี้ มันก็จะหิ้วมา มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ถือว่าอาจจะกันฝนได้มากกว่า แต่อันเนี้ยไอ้ material เนี้ยไม่ใช่ไม่ดีนะ spunbond เนี่ย เพราะว่าหลายๆสำนักของอิตาเลียนอ่ะก็ใช้อย่าง Liverano เนี่ยที่สูทตัวละ สองแสนสี่ เขาก็ใช้ผ้าแบบนี้นะ แต่ว่ามันก็จะเป็นเกรดที่มันนุ่มขึ้น แล้วก็ระบายอากาศได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะทุกคน เอาจริงๆผมก็ยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องวัสดุของกระเป๋าสูทนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมลองใช้แล้วเดี๋ยวจะมาบอกแล้วกัน ส่วนตัวผม ไม่ค่อยได้ใช้เลยผมสารภาพตามตรงนะ ซื้อมาผมก็แขวนไปเป็นตัวอย่างเงี้ยแล้วผมก็เอาอันเนี้ยวางเก็บไว้ จะได้ใช้ก็ต่อเมื่อเดินทาง เพราะฉะนั้นเราก็เลยอาจจะยังพูดได้ไม่ไม่เต็มปากว่าเราเข้าใจว่าอันไหนมันดีกว่าอันไหน อันนี้ก็เป็นการรีวิวของที่เพิ่งได้มาใน สอง เดือนล่าสุดแบบไม่คร่าวๆเท่าไหร่ <laughs> ก็ก็เยอะอยู่ประมาณนึงแล้วก็เสียตังค์ไปเยอะอยู่ประมาณนึง เดือนนี้มีกล้องด้วย แล้วก็มีแจ็คเก็ต Assisi Assisi ไม่เกี่ยวมันมันมันเป็นการใช้จ่ายของของอดีตช่างมันอย่าอย่านับอย่านับ ประมาณนี้ครับทุกคนเอามาอัปเดตทุกคนดูกันว่าว่าช่วงนี้ในแต่ละร้านทั้ง Decorum ทั้ง Refinement รวมถึง Diplomate ผมได้อะไรมาใหม่บ้างมาอัปเดตให้ทุกคนฟังก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ก็ไปซื้อตามกันได้นะครับ เอาของดีๆมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวอีก สอง เดือนเดี๋ยวเรามาอัปเดตใหม่ว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคนและเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ